มองต่างมุม กัมพูชาทำความดีสวนกระแส พี่ไทยน้ำใจงาม ใครทำความดี เราควรชื่นชม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station จากหลายวันที่ผ่านมาก็ได้มีดราม่าเกิดขึ้นมากมาย เกี่ยวกับในเรื่องของ seagames 2023 ที่จัดขึ้นที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักกีฬาต่างๆ บ้านพักนักกีฬา หรือในส่วนของเรื่องราวดราม่ามากมายที่เกิดขึ้น ล่าสุดสื่อดังของไทยอย่าง Thairath Sport นิวก็ได้เผยแพร่เรื่องราวในอีกมุมหนึ่งของคนชาวกัมพูชา ที่ได้ออกมาแสดงน้ำใจให้กับแฟนกีฬาที่เข้ามาร่วมชม รวมไปถึงทีมข่าวกีฬาที่ได้เข้าไปทำข่าวในสนาม โดยทาง Thairath Sport ก็ได้โพสต์หัวข้อเอาไว้ว่า น้ำใจจากเจ้าภาพกัมพูชาใส่ใจดูแลเต็มที่ แม้ว่า seagames 2023 กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา จะตรงกับช่วงฤดูร้อนและมีอุณหภูมิไม่ต่างจากประเทศไทย ซึ่งในกีฬาหมากรุกเขมรมีแฟนกีฬาชาวกัมพูชาเดินทางมาชมการแข่งขันจำนวนมาก รวมทั้งทีมงาน Thairath Sport เจ้าภาพต้อนรับและดูแลเต็มที่ เริ่มตั้งแต่เดินเข้ามาในสนาม อาสาสมัครยกมือไหว้สื่อต่างประเทศ ส่วนในสนามยังแบกน้ำแจกแฟนกีฬาที่เข้ามาชม รวมทั้งทีมข่าวกีฬาไทยรัฐ ส่วนสนามอื่นก็ยังมีอาหารว่าง รวมทั้งแช่น้ำเย็นไว้คอยบริการอีกด้วย คนกัมพูชาเป็นมิตรกับคนไทย ต่างจากคนบางกลุ่มที่โต้คารมกันไปมาในโลกโซเชียล แต่ในความเป็นจริง คนกัมพูชามีน้ำใจและอัธยาศัยดีทุกคน และหลังจากที่ทางเพจได้โพสต์ข้อความไว้ ก็ได้มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวแอดจะขอนำความคิดเห็นบางส่วนเอามาฝากคุณผู้ชมกันสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก คอมเมนต์แรกนี้ก็เป็นในส่วนของความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะคะ เขาก็บอกว่า ขอบคุณมากสำหรับรายงานที่น่ารักของคุณ เราเป็นเพื่อนบ้าน ฉันมีเพื่อนคนไทยหลายคน พวกเขาช่วยเหลือดีและใจดีมาก ในมุมมองของผมมีแค่เพียงคนกลุ่มเล็กๆ ที่ทำให้เราห่างกัน จริงๆ แล้วเราสัมพันธ์กันแบบพี่น้องมากกว่าศัตรู มีพี่น้องคนไทย ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวกัมพูชาเช่นกันนะคะ เขาก็บอกว่าขอบคุณไทยรัฐมากครับ ที่รายงานตามความเป็นจริง และให้ความยุติธรรมแก่ชาวกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวกัมพูชาเช่นกัน เขาก็บอกว่าขอบคุณสื่อจริงๆ กีฬานำมาซึ่งสันติภาพและมิตรภาพ สำหรับความคิดเห็นนี้ก็เป็นของชาวกัมพูชานะคะ เขาก็บอกว่าเคารพข่าวกีฬาไทยรัฐสำหรับการเปิดใจ และการแบ่งปันที่ดีเกี่ยวกับกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมา ความคิดเห็นนี้เป็นของคนไทย เขาก็บอกว่า เรื่องดีก็ขอชื่นชมครับ แล้วก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ขอบคุณมากครับ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ก็เป็นคนไทยเช่นกันก็บอกว่า ขอชื่นชมประเทศกัมพูชา คนกัมพูชาน่ารักในเรื่องที่ดีๆ ส่วนความคิดเห็นนี้ก็เป็นของคนไทยเช่นกันก็บอกว่า ขอบคุณค่ะ ในมุมดีๆ ก็ยังมีน้ำใจหยิบยื่นให้ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ร่ำแต่จะหาแซะแต่ก็มีกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ส่วนความคิดเห็นนี้ก็เป็นของคนไทย ที่พูดแบบเป็นกลางว่าทุกที่ย่อมมีทั้งดีและเลว ส่วนนี้เป็นสิ่งที่ดีก็ขอชื่นชม และก็มีคนไทยเข้ามาเสริมว่า คนไทยใจดีถ้าไม่ทำเราก่อน แล้วก็มีคนไทยเข้ามาเสริมเพิ่มเติมอีกว่า ทำดีก็ต้องชื่นชมครับ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของคนไทยเขาก็บอกว่า น่ารักน่าชื่นชม คนที่ดีๆก็มีในกัมพูชา แล้วก็มีชาวกัมพูชาได้มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ชาติไหนก็มีทั้งคนดีคนเลว และฉันเชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่ได้เกลียดคนกัมพูชาของฉัน เพราะทุกที่ที่มีความรักย่อมมีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติ ฉันก็มีคนไทยที่รักพวกเขาเหมือนกัน คุณค่าของฉันคือชาติของฉัน แล้วก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบกลับเจ้าของความคิดเห็นด้านบนว่า ที่ประเทศของคุณไม่มีคนเลวหรือ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของชาวกัมพูชาก็บอกว่า ขอบคุณที่เสนอข่าวดีๆ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของคนไทยเขาบอกว่า อันไหนดีก็ขอชื่นชม แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่า ดีงาม ที่เห็นมาอันนี้ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาก็บอกว่า ตอนนี้คุณกำลังพูดความจริง คุณไม่ยุติธรรมจนถึงโพสต์นี้ และก็มีคนไทยเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นด้านบนว่า ออกไปเรากำลังพูดถึงเขมรที่ดีไม่ใช่คุณ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของคนไทยก็บอกว่า ผมไปสนามบอลที่มีไทยแข่งกับทางกัมพูชา จะมีจัดน้องๆคอยต้อนรับหน้าสนาม ถ้ารู้ว่าเป็นคนไทยน้องๆก็จะยกมือไหว้และบอกว่าสวัสดีค่ะ ตอนที่เชียร์แข่งกับทางเจ้าภาพ ทางสนามก็จะจัดทหารมาช่วยกันไม่ให้คนกัมพูชามานั่งในจุดที่เป็นกองเชียร์ไทย ผมว่าเจ้าภาพให้ความใส่ใจกับคนไทยหรือประเทศอื่นๆมากนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ความรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนะจ๊ะ ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะครับ เจ้าของโพสต์ก็ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าขอบคุณครับ ปลอดภัยครับ คนที่นี่ชอบคนไทยครับ น้อยคนที่ไม่ชอบคนไทย แล้วก็มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้มาตอบกลับความคิดเห็นด้านบนว่า ขอบคุณครับพี่ๆ ผมเห็นด้วยกับความคิดพี่ๆครับ ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ที่เขาชอบเคารพคนไทย ผมหวังว่าชาวกัมพูชาและคนไทยจะหยุดทะเลาะกัน ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของคนไทยเขาก็บอกว่า คลิปตะโกน Goodbye Thailand กับ Thailand Go Home ตอนวอลเลย์บอลชายแพ้กัมพูชายังติดตาตรึงใจอยู่เลย ยากจะทำใจยอมรับว่าเจ้าภาพมีน้ำใจ และก็มีชาวกัมพูชาได้มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า Feel sorry to that แล้วก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งก็เข้ามาเสริมว่า ดิฉันเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนั้น ในนามเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งในเรื่องนี้คือไร้มารยาทจริงค่ะ พวกเราขออภัยกับสิ่งนี้ด้วย และพวกที่ทำให้เรื่องเกิดขึ้นวันนั้นไม่ใช่กลุ่มส่วนมากของคนกัมพูชา มันเพียงแค่กลุ่มเล็กน้อยที่ทำให้สองประเทศนี้มีปัญหากัน ไม่ว่าจะคนไทยและคนกัมพูชาต่างมีคนดีและไม่ดีเหมือนกันค่ะ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า อีกฝั่งหนึ่งทำดีเลือดตาแทบกระเด็น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ขยันทำแต่เรื่องให้ประเทศขายหน้า แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ก็เหมือนประเทศไทยที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ก็สุดแล้วแต่ว่าเราจะเลือกสนใจฝั่งไหนมากกว่ากัน แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมความคิดเห็นด้านบนว่า เห็นด้วยสุดๆ เดี๋ยวแอดจะขอส่งท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ของคนไทยนะคะ เขาก็บอกว่า มุมดีๆ ก็มีให้เห็นนะครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ ค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่แอดได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และทัศนคติซึ่งกันและกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ